สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผุษดีทัพธานี ตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร วันนี้จะมาแนะนำการใช้สื่อ ถุงสื่อรักออนแฮนด์เพื่อพัฒนาทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน
เรื่องการล้างแก้วน้ำ สื่อคือซันไลต์เป็นน้ำยาทำความสะอาด ประโยชน์ ใช้ทำความสะอาดภาชนะเครื่องใช้ในครัวเรือน เรามาเรียนรู้วิธีการล้างแก้วน้ำกันค่ะ แก้วน้ำควรแยกออกต่างหากจากจานชามเพื่อให้แก้วสะอาดใสไม่มีกลิ่นคาวและคราบอาหารติด อุปกรณ์มี หนึ่ง กะละมัง สอง น้ำยาทำความสะอาด สาม ฟองน้ำ สี่ แก้วน้ำ ห้า ถาดคว่ำแก้ว วิธีล้างแก้วน้ำมีวิธีการดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สอง เตรียมน้ำใส่กะละมังในปริมาณที่เหมาะสม ขั้นตอนที่สาม ผสมน้ำยาทำความสะอาดลงในกะละมัง ขั้นตอนที่สี่ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาทำความสะอาด ถูภายในแก้วน้ำ ภายนอกแก้วน้ำ และขอบแก้วน้ำ ขั้นตอนที่ห้า ล้างแก้วในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่หก คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้ว หรือนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ขั้นตอนที่เจ็ด นำผ้าที่สะอาดเช็ดแก้ว วางไว้ที่คว่ำแก้ว นำไปเก็บไว้ในตู้ แล้วใช้ผ้าสะอาดคลุม ป้องกันฝุ่นละออง หรือมดและแมลงไต่ตอมกันนะคะ
สุดท้ายนี้ขอฝากผู้ปกครองช่วยดูแลและแนะนำนักเรียนในวิธีการล้างแก้วน้ำให้ระมัดระวังไม่ให้แก้วแตกเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ